โรคโควิด สิบเก้า เป็นโรคติดเชื้อผ่านทางละอองฝอย จากระบบทางเดินหายใจ และจากการสัมผัสกับสารคัดหลั่งของผู้ป่วย เช่น น้ำลาย น้ำมูก เสมหะ ในการรักษาผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า ยังไม่มียารักษาโรคโดยเฉพาะ แต่เป็นการรักษาตามอาการ เช่น ใช้ยาพาราเซตามอลในการลดไข้ หรือยาฟาวิพิราเวียในการยับยั้งการจำลองสารพันธุกรรมของไวรัส เป็นต้น แต่เราสามารถป้องกันโรคโควิด สิบเก้า โดยมีวิธีการดังนี้ หนึ่ง หลีกเลี่ยงการใกล้ชิดและสัมผัสผู้ที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า สอง เว้นระยะห่างจากผู้อื่นอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง เมตร สาม หลีกเลี่ยงการเดินทางไปยังพื้นที่เสี่ยง และพื้นที่ที่มีการรวมกลุ่มกัน สี่ สวมหน้ากากอนามัยทุกครั้ง เมื่อต้องเดินทางไปพื้นที่สาธารณะ ห้า ล้างมือด้วยสบู่หรือแอลกอฮอล์ทุกครั้งหลังสัมผัสกับวัตถุในพื้นที่สาธารณะ เช่นประตู ตู้ เอ ที เอ็ม ก๊อกน้ำ หรือราวบันได เป็นต้น หก หลีกเลี่ยงการเอามือสัมผัสใบหน้า ปาก เพื่อลดการนำเชื้อโรคเข้าร่างกาย เจ็ด รับประทานอาหารที่ปรุงสุกเสมอ แปด หลีกเลี่ยงการรับประทานอาหารร่วมกัน หรือหากรับประทานอาหารร่วมกันให้ใช้ช้อนกลางส่วนตัว ด้วยความห่วงใยจากคณะกรรมการอาสาสมัคร สาธารณสุขประจำหมู่บ้าน หรืออสมบ้านจอมแขวน หมู่ที่ สิบเจ็ด ตำบลอ่างทอง อำเภอเมือง จังหวัดกำแพงเพชร
ออกไปไหน นายอำเภอก็ส่งไลน์มาบอก นายอำเภอก็ส่งไลน์มาบอก คนในห้ามออก คนนอกก็ห้ามไป โควิดเอ้ยมาใส่ มาจากไหนก็ให้ไปทางนั้น ทั่วโลกกำลังกล่าวขานว่าโควิดนั้นมันตัวอันตราย โควิดเอ้ยมาใส่ ถ้าไม่ไปกูต้องตายแน่แน่ เศรษฐกิจบ้านเมืองกำลังแย่ ไม่มียาแก้ตายแน่คราวนี้
โรคไข้เลือดออกเป็นโรคติดต่อที่เกิดจากเชื้อไวรัสเดงกีที่แพร่สู่ร่างกายคนจากการกัดของยุงลายตัวเมียผู้ป่วยจะมีไข้สูงมีอาการป่วยรุนแรงกว่าไข้หวัดธรรมดายุงลายที่เป็นพาหะนำโรคเป็นยุงที่มักออกหากินในเวลากลางวันชอบอาศัยอยู่ในแถบอากาศร้อนชื้น ประเทศไทยอยู่ในพื้นที่เขตร้อนชื้น จึงพบการแพร่กระจายของยุงลายได้มาก อาจพบโรคนี้ประปรายตลอดทั้งปี โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงฤดูฝน คือเดือนพฤษภาคมถึงเดือนกันยายนที่มีฝนตกชุก และมีแอ่งน้ำท่วมขังมากมาย ซึ่งเป็นเสมือนแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลาย ยุงที่เป็นพาหะของโรคไข้เลือดออก คือยุงลายบ้านและยุงลายสวน เป็นยุงขนาดกลาง โดยเป็นยุงลายเพศเมียเท่านั้น ที่จะดูดเลือดคนและสัตว์เลือดอุ่น ลักษณะภายนอกที่สังเกตได้ คือลำตัวและขา มีลายสีขาวสลับดำ ชอบอาศัยอยู่ในบริเวณอากาศร้อนชื้น อยู่ในที่มืดและอับชื้น วางไข่ในภาชนะที่มีน้ำขัง มักออกหากินในเวลากลางวัน อาการของไข้เลือดออกอาการเบื้องต้นคล้ายไข้หวัดทั่วไป เช่นมีไข้สูง ตัวร้อน ปวดหัว ปวดเมื่อย อ่อนเพลีย แต่ผู้ป่วยไข้เลือดออกจะมีอาการแสดงที่รุนแรงกว่า คือมีไข้สูงมาก ปวดหัวมาก ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อทั่วลำตัว ในบางรายอาจคลื่นไส้อาเจียน อาจพบผื่นแดง หรือจ้ำเลือดใต้ผิวหนังทั่วทั้งตัว หรือมีภาวะแทรกซ้อนอื่นๆตามมา เช่น มีเลือดออกตามเนื้อเยื่อในร่างกาย ในรายที่ร่างกายอ่อนแอและมีภูมิคุ้มกันต่ำไข้เลือดออกจึงเป็นหนึ่งในโรคที่องค์การอนามัยโลกให้ความสนใจ และประกาศให้เป็นโรคที่ควรเฝ้าระวัง การรักษาผู้ป่วยไข้เลือดออกนั้น ยังไม่มียารักษาเฉพาะโรค เป็นเพียงการรักษาประคับประคองตามอาการอย่างใกล้ชิด โดยทั่วไปผู้ป่วยไข้เลือดออกจะมีไข้สูงมากและปวดหัวรุนแรง ควรหลีกเลี่ยงการซื้อยากินเอง เพราะยาบางชนิดจะมีผลต่อเซลล์เม็ดเลือดอาจกระทบต่อภาวะที่มีเลือดออก ซึ่งทำให้อาการแย่ลง ในกรณีที่ผู้ป่วยอาเจียนและอ่อนเพลียจากไข้ แพทย์จะให้น้ำเกลือเพื่อชดเชยการเสียน้ำในร่างกาย นอกจากนี้เป็นการรักษาตามอาการที่ป่วย และเฝ้าระวังการเกิดอาการแทรกซ้อนอย่างใกล้ชิด วิธีการควบคุมมีด้วยกันสามวิธี ดังต่อไปนี้ หนึ่ง การปิดภาชนะกักเก็บน้ำด้วยฝาปิดเพื่อป้องกันไม่ให้ยุงลายเข้าไปวางไข่ได้ สอง การปล่อยปลากินลูกน้ำลงในภาชนะเก็บกักน้ำ สาม สารเคมีไซอะเบตควรใช้เฉพาะกับภาชนะเก็บน้ำที่ไม่สามารถปิดหรือใส่ปลากินลูกน้ำได้ ยุงลายภัยร้ายใกล้ตัวคุณ
ด้วยความห่วงใยจากคณะกรรมการอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน หรืออสมบ้านจอมแขวนหมู่ที่ สิบเจ็ด ตำบลอ่างทอง อำเภอเมือง จังหวัดกำแพงเพชร ปัจจุบัน วิกฤตการณ์มลพิษทางอากาศจากฝุ่นละอองขนาดเล็กกว่า สองจุดห้า ไมครอน หรือฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ยังถือว่าเป็นสถานการณ์ที่มีความอันตรายอย่างต่อเนื่องสำหรับประเทศไทย ฝุ่นนี้มีขนาดเล็ก และจมูกไม่สามารถกรองฝุ่นชนิดนี้ได้ จึงทำให้เกิดอันตรายอย่างรุนแรงต่อสุขภาพ เมื่อเข้าสู่ร่างกายผ่านระบบทางเดินหายใจ ส่งผลให้เกิดการระคายเคือง แน่นหน้าอก หายใจถี่ หอบหืด มีผลกระทบต่อระบบทางเดินหายใจ ทำลายเนื้อเยื่อปอด หรือหากได้รับในปริมาณมาก หรือเป็นระยะเวลานาน จะส่งผลให้เกิดโรคหลายชนิด เช่น โรคระบบหัวใจ โรคหลอดเลือด โรคปอดอุดกั้นเรื้อรัง โรคมะเร็งปอด เป็นต้น เราควรหลีกเลี่ยงการทำกิจกรรมกลางแจ้ง เมื่อจำเป็นต้องออกนอกบ้าน ควรสวมใส่หน้ากากอนามัยอยู่เสมอ สำหรับกลุ่มอาชีพเกษตรกร ตำรวจจราจร แม่ค้า คนงานก่อสร้าง ควรสวมหน้ากากป้องกันฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เราสามารถช่วยลดปริมาณฝุ่นได้ โดยการงดเผาทุกชนิดในที่โล่ง และสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งที่ต้องออกนอกบ้าน ด้วยความปรารถนาดีจากคณะกรรมการอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน หรืออสมบ้านจอมแขวน หมู่ที่ สิบเจ็ด ตำบลอ่างทอง อำเภอเมือง จังหวัดกำแพงเพชร